สวัสดีครับ ผมมิกจาก MigFarm ยา Channel เช่นเดิมนะฮะพบกันจันทร์ถึงศุกร์นะฮะวันนี้ก็เป็นวันจันทร์อีกแล้วนะฮะก็ มานำเสนอเรื่องโควิดเช่นเดิมนะฮะก็เป็นข่าวจากไทยรัฐออนไลน์นะฮะ เป็นข้อมูลจากคุณหมอธีรวัฒน์นะฮะเตือนว่า โควิดสายพันธุ์อินเดียแยงจมูกไม่เจอ มีผลต่อวัคซีนโอ้โหน่ากลัวขึ้นไปเรื่อยๆนะฮะ แต่ก็อย่าได้กลัวนะฮะก็ตื่นตัวได้แต่อย่าไปตื่นตระหนกนะฮะ อ่านข่าวไปก็รับรู้ความเป็นไปของมันนะฮะเราก็ต้องปรับตัวให้ทันมันนะฮะพวกไวรัสนี้ หมอธีรวัฒน์เตือนหากโควิดสายพันธุ์อินเดียเนี่ยแพร่กระจายอาจทำให้เกิด ทำให้เกิดการที่เรียกว่า ไม่เจอเชื้อจากการแยงจมูกปกติที่เรารู้ๆกันเนาะคลิปก่อนเขาพูดว่า ปกติเราจะตรวจหาเชื้อโควิด สิบเก้า โดยการแยงจมูกเข้าไปนะฮะมันไม่เป็นมันจะเป็นไม้เนาะ แทงเข้าไปในรูจมูกเพื่อไปอยู่แถวๆเนี่ยโพรงจมูกมันจะมีเชื้ออยู่ เขาบอกว่าแยงจมูกอาจไม่เจอนะพร้อมส่งผลต่อวัคซีนอาจจะไม่ค่อยได้ผล ร้อยเปอร์เซ็นต์ อย่างเงี้ยนะฮะ ศาสตราจารย์นายแพทย์ธีรวัฒน์เหมจุฑาผู้อำนวยการศูนย์วิทยาศาสตร์สุขภาพโรคอุบัติใหม่คณะแพทย์จุฬาเนาะโพสต์แสดงความคิดเห็นผ่าน เฟซบุ๊ก โดยระบุว่าโควิดมีการเปลี่ยนแปลงหน้าตาจนกลายเป็นที่เรียกว่าสายพันธุ์นะฮะ ที่ต้องจับตามองด้วยความกังวลสูงนะฮะ ไปจนถึงที่ก่อให้เกิดผลกระทบต่อเนื่องล้วนแล้วแต่เกิดจากการระบาดที่รุนแรงกว้างขวางจนเกิดการวิวัฒน์ ให้มีความเก่งกาจขึ้นนะฮะตั้งแต่สายพันธุ์อังกฤษนะฮะที่เราเจอกันแรกๆแอฟริกาใต้บราซิลฟิลิปปินส์จนถึงอินเดีย ที่ถูกจัดจากองค์การอนามัยโลกให้ทั่วโลกจับตาอยู่นะฮะ และอีกไม่นานไม่ช้าถ้าสถานการณ์ควบคุมไม่ได้ ในพื้นที่ใดพื้นที่หนึ่งก็จะเกิดการเกิดสายพันธุ์ใหม่ขึ้นมานะฮะ ที่เรากลัวๆกันก็คือกลัวสายพันธุ์ไทยนั่นเองนะฮะ ก็ภาวนาไม่ให้มันเกิดนะครับ สำหรับสายพันธุ์อินเดียมีการตรวจพบมานานมากพอแล้วเนี่ยมานานมาพอสมควรในประเทศไทยนะฮะ หลายรายด้วยกันแล้วในสถานการกักตัวนะ สถานที่กักตัวทั้งนี้มีการตั้งข้อสังเกตจากหมอและนักวิทยาศาสตร์อินเดียหลายกลุ่มนะฮะ ในไวรัสสายพันธุ์นี้มานานพอสมควรแล้วว่ามันมีความสามารถสามอย่างจับลึกจับแน่นหลีกหนีนะฮะ โอ้โหความสามารถมันแพรวๆมากจับลึกคือ มันถลายตัวเองลงไปถึงหลอดลม ส่วนลึกและถุงลมแทนที่จะเป็นโพรงจมูกและลำคอแถวๆนี้นะฮะมันลึกเข้าไปอีกนะฮะโอ้โห ยอมใจมันเลยนะจับแน่นนะฮะคือทำให้มีความสามารถในการติดเชื้อได้เก่งขึ้น และแพร่ แพร่ได้ง่ายขึ้นนะครับเพราะมันจับแน่นนะฮะ ต่อไปก็หลีกหนีนะฮะคือมันหลีกหนีการมองเห็นเฝ้าระวังตรวจตาของระบบภูมิคุ้มกันของเรานะฮะ และภูมิคุ้มกันที่ได้จากวัคซีนก็ตามนะฮะโอ้ ทำไมมันจะอะไรขนาดนั้นนะฮะทั้งนี้ยังรวมไปถึงภูมิคุ้มกันที่ได้จากการติดเชื้อครั้งแรกนะคนเคยเป็นครั้งแรกก็ยังแบบโอ้โหมันจะหลีกหนีได้ด้วยนะ และเมื่อติดเชื้อสายพันธุ์เนี่ยสามารถ อืม มองเห็นจับได้แต่ไม่ยับยั้งไวรัสนะฮะกับจับไวรัสไปแล้วส่ง ให้เซลล์ที่ป้องกันไวรัสทำลายเนาะที่จะเชื้อแต่ปกติมันคือโดยปกติเซลล์ร่างกายเราก็เหมือนเอ่อเหมือนเหมือนทหารเหมือน หน่วยลาดตระเวนเนาะพอจับไวรัสไปทำลายไปฆ่าทิ้งอะนะฮะแต่ กลับว่าพอมันจับปุ๊บมันเกิดการปล่อยสารอักเสบมาแทนนะฮะทำให้อันตรายต่อเนื้อเยื่อบริเวณนั้นๆทั่วร่างกายนะฮะอันตรายจริงๆนะเนี่ย ถือเป็นบาปนะที่ภูมิคุ้มกันไม่รู้จักปรับตัวพัฒนาขึ้นมา ต่อสู้กับของใหม่นะฮะเนี่ยถ้าเราไม่ปรับตัวเราก็เหมือนเอาโจรเข้าบ้านนะฮะอันตรายนะเนี่ยบ้านเราก็เหมือนออกร่างกายเราเนาะแล้วระดับถัดไปถ้าไวรัสมีการปรับเปลี่ยนส่วนท่อนต่างๆที่ปกติ ที่ปกติออกแบบมาอยู่แล้วเนี่ยเพื่อก่อโรคแต่มันจะออกแบบให้รุนแรงกว่าเดิมเช่นมันเป็นโจรใช่ไหมไวรัสจะเป็นโจรมันพัฒนาจากถือมีดมาเป็นถือปืนนี่อันตรายกว่าเดิมนะฮะจนมีปัญหาในการรักษารวมไปถึงกระทั่งดื้อยาที่ได้ผลในปัจจุบันนะ จะกลายเป็นสายพันธุ์ที่ก่อให้เกิดผลกระทบอย่างรุนแรงทั้งหมดนี้สามารถเอาชนะได้ด้วยวัคซีนนะพร้อมทั้งวินัยทางบุคคลและสังคมอย่างเข้มข้น พยายามสงบการระบาดให้นิ่งที่สุดเท่าที่จะทำได้นะฮะ อย่างไรก็ตามสายพันธุ์ใหม่เหล่านี้เนี่ย ต้องเล็ดลอดเข้ามาไม่ช้าก็เร็วเนาะต้องทำใจนิดหนึ่ง และแพร่ระบาดคนไทยต่อคนไทยนะฮะสู่คนไทยด้วยกันแต่ทั้งหมดเพื่อเป็นการซื้อเวลาเราต้อง รักษาวินัยบุคคลและสังคมให้นานที่สุดเพื่อรอวัคซีนรุ่นสองเจเนอเรชันถัดไปนะฮะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับเป็นกำลังใจให้ทุกท่านนะฮะและเป็นกำลังใจให้ตัวเองด้วยตอนนี้สู้ไปด้วยกันนะฮะ อืม มันเป็นสงครามจริงๆนะฮะสงครามที่เราต้องชนะนะครับคิดว่าเราต้องชนะให้ได้ ไปแล้วครับสวัสดีครับ